เพลงอาเซียน อาเซียน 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 ASEAN have 10 member เวียดนาม ลาว ไทยแลนด์ เมียนมา กัมพูเชีย ฟิลิปปินส์ บรูไน มาเลเซีย สิงคโปร์ and อินโดนีเซีย เพลงเมืองหลวงอาเซียน กรุงเทพ เวียงจันทน์ บันดาเสรีเบตาวัน เนปิดอ จาการ์ตา สิงคโปร์ มานิลา ฮานอย เอิงเอิงเอิงเอย กัวลาลัมเปอร์ พนมเปญ เอิงเอิงเอย กัวลาลัมเปอร์ พนมเปญ ตรง